ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับแปดอันดับทีมเต็งนะครับที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้จะเป็นทีมไหนกันบ้างไปดูเลยครับเริ่มที่เต็งแปดนะครับทีมอย่างยูยงแซงกิลุสครับทีมนี้มาจากเบลเยียมนะครับฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มดีมากลงทุนยูยงแซงกิลุสครับไปหนึ่งบาทจะได้เงินกลับมาสามสิบสามบาทด้วยกันครับ เต็งเจ็ดนะครับเป็นทีมอย่างเฟนูนะครับทีมจ่าฝูงศึกเอเรดิวิซีฮอลแลนด์ครับลงทุนไปหนึ่งบาทจะได้กลับมาสิบสามบาทด้วยกันครับ และเต็งหกนะครับเป็นทีมอย่างเซบีย่านะครับถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้ผลงานในเกมลาลีกาสเปนอาจจะไม่ดีแต่ในรายการยูโรปาลีกพวกเขาก็ยังเอาตัวรอดได้เสมอนะครับลงทุนหนึ่งบาทครับจะได้เงินกลับมาสิบสองบาทด้วยกันครับ และทีมเต็งห้าครับเป็นทีมอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมที่ผลงานอาจจะไม่ค่อยดีในลีกบุนเดสลีกาแต่ฤดูกาลนี้ในบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกก็ทำผลงานได้ดีนะครับลงทุนหนึ่งบาทจะได้เงินกลับมาสิบบาทด้วยกันครับ และเต็งสี่ครับเป็นทีมอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับรอบที่ผ่านมาผลงานดีเลยครับสามารถโค่นเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ครับลงทุนสองบาทครับจะได้เงินกลับมาสิบห้าบาทด้วยกันครับ และทีมเต็งสามนะครับก็เป็นทีมโรม่านะครับของโชเซ่มูรินโญ่นะครับอยู่ที่อัตราลงทุนหนึ่งบาทจะได้เงินกลับมาเจ็ดบาทด้วยกันครับ และทีมเต็งสองครับก็เป็นทีมอย่างม้าลายยูเวนตุสครับทีมจากเซเรียอิตาลีนะครับลงทุนไปสองบาทจะได้กลับมาเจ็ดบาท และทีมเต็งหนึ่งครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากครับกำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดมีโอกาสในการลุ้นทริปเปิลแชมป์ฤดูกาลนี้อยู่นะครับลงทุนไปสิบบาทจะได้กลับมาสิบเอ็ดบาทครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการจัดอันดับจากต่างประเทศเขานะครับอันดับทีมเต็งต่างๆและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคิดว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้คอมเมนต์ส่งหัวใจมาบอกผมหน่อยนะครับ